สัญญาณที่บ่งชี้ว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์ได้นะครับกันบ้างนะครับครับ สวัสดีครับ หมอธัญวัจน์นะครับหมอผ่าตัดไทรอยด์และพาราไทรอยด์นะครับ วันนี้นะครับหมอก็จะมาให้สัญญาณที่บ่งชี้ว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์ได้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือก้อนที่เรามีอยู่โตเร็วมากๆเลยนะครับโตอยู่ดีๆปุ๊บโตปูดมาอย่างรวดเร็ว อันนี้เราก็สงสัยมะเร็งนะครับ อันที่2นะครับก้อนเนี่ยเราจับไปเนี่ยมีลักษณะแข็งมากเลย ก้อนไม่ได้นิ่มๆหยุ่นๆนะครับ ถ้ายิ่งแข็งเนี่ยยิ่งสงสัยมะเร็งเช่นกันนะครับ อันที่3เนี่ยคนไข้มาด้วยอาการเสียงแหบนะครับ คือเสียงแหบแบบยังไงเดี๋ยวหมอจะลองทำให้ดูสวัสดี1 2 3อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรามีก้อนแล้วมีเสียงแหบเนี่ยเราต้องคำนึงถึงไว้เลยว่าไอเนี่ยสงสัยมะเร็งแน่ๆเลยเพราะว่ามันอาจจะลุกลามไปกินเส้นเสียงได้นะครับ อันที่4นะครับมีก้อนไม่พอนะครับมีต่อมน้ำเหลืองโตด้วย เช่นเรามีก้อนอยู่ตรงนี้ตรงกลางแล้วมีลูกหนูขึ้น 3-4 เม็ดอันเนี้ยให้เราคำนึงไว้ว่าเฮ้ยเราต้องรีบไปตรวจละเพราะว่าสงสัยมะเร็งไทรอยด์เช่นเดียวกันนะครับอันที่5นะครับก็คือจากการตรวจด้วยอัลตราซาวด์นะครับหรือ CT สแกนนะครับแล้วพบว่าก้อนเนื้องอกเนี่ยมีแคลเซียมอยู่ในก้อนเนื้องอกนะครับซึ่งเป็นแคลเซียมขนาดเล็กนะครับอันที่2ก้อนเนื้องอกเนี่ยขอบเขตไม่ชัดเจนขอบเขตไม่เรียบไม่สวยงามนะครับหรือก้อนเนื้องอกเนี่ยมีการลุกลามออกนอกต่อมไทรอยด์แล้วก็สงสัยมะเร็งเช่นกันนะครับหรือว่าก้อนเนื้องอกเนี่ยมีการลุกลามไปกินกล้ามเนื้อไปกินหลอดลมไปกินส่วนต่างๆของร่างกายอันนี้เราก็สงสัยมะเร็งเช่นกันนะครับหรือว่าก้อนเนื้องอกเนี่ยมีเส้นเลือดมาเลี้ยงมากกว่าปกตินะครับจากอัลตราซาวด์ก็จะพบเห็นได้นะครับหรือเป็นก้อนสีดำสนิทอย่างเงี้ยนะถ้ามีตามที่หมอกล่าวมาเนี่ยเราก็สงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งไทรอยด์ได้นะหรือว่าอัลตราซาวด์ไปเจอต่อมน้ำเหลืองโตหลายๆเม็ดร่วมกันกับมีก้อนข้างเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็สงสัยมะเร็งไทรอยด์เช่นเดียวกันนะครับอันต่อมานะครับก็คือการที่เราเจาะชิ้นเนื้อไปนะครับยกตัวอย่างให้ว่าอ่านผลเช่น 1 อ่านว่าเป็นมะเร็งเลยโอกาสเป็นมะเร็ง 97-99% นะครับอันที่2อ่านว่าสงสัยมะเร็งถ้าอ่านว่าสงสัยมะเร็งไทรอยด์เนี่ยให้เราพิจารณาว่ามีโอกาสเสี่ยง 60-75% นะครับอันที่3อ่านว่าเป็นระดับ 4 หรือว่าเรียกว่า follicular neoplasm ถ้าเราเจาะได้ผลแบบนี้เราก็จะบ่งชี้ว่ามันมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งอยู่ประมาณ 15-30% นะครับเพราะฉะนั้นหมอก็จะให้ระดับ 4 5 6 นะครับตามที่เรียงมา 6 คือเป็นมะเร็ง 5 คือเสี่ยงเป็นมะเร็ง 4 ก็คือเป็น neoplasm ก็จะมีความเสี่ยงตั้งแต่ 15% ขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่เยอะอยู่เราก็จะแนะนำให้คนไข้ผ่าตัดตั้งแต่ระดับ 4 ขึ้นไปนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเกี่ยวกับคนไข้ที่สงสัยมะเร็งไทรอยด์นะครับถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถปรึกษาหมอมาได้นะครับที่เพจผ่าตัดไทรอยด์หรือไทรอยด์แมนคลินิกนะครับหมอยินดีให้คำตอบให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ